การเงินถือว่าดีเลยนะครับเนาะสี่ไม้เท้าคืออะไรไม้เท้าคืองานนะครับคือการเฉลิมฉลองความสำเร็จเห็นไหมเกี่ยวกับไพ่ความรักความรักเป็นอย่างไรเป็นดังคิงถืออะไรถือไม้เท้านะครับอุ้ยดีนะไพ่ใบนี้นะครับเห็นมาไม่มากำลังพยศอยู่นะครับกำลังวิ่งกำลังเขาเรียกกำลังห้าวเลยนะครับใครที่ตกงานอยู่นะครับอยากจะสมัครงานหางานใหม่ได้งานแน่นอนนะครับ ขอสวัสดีชาวลัคนาและก็ชาวราศีเมษที่เคารพรักทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพยากรณ์ไพ่ยิปซีรายเดือนดวงการงานดวงการเงินดวงความรักประจำในช่วงของวันที่ 16 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นเองนะครับเรามาดูกันว่าครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พลังงานจักรวาลทั้งหลายท่านจะเปิดเผยความลับอะไรให้เราได้ล่วงรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องดวงการงานการเงินแล้วก็ดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมษกันบ้างเอาเป็นว่าใครที่เข้ามาแล้วนะครับอยากจะขอกำลังใจจากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับพร้อมกับกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพยากรณ์ไพ่ยิปซีรายเดือนของเราไปด้วยกันนะครับโดยวันนี้นะครับผมจะสุ่มเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมดจำนวน 12 ใบนะครับเป็น 12 เรื่องราวอ้างอิงตามเรือนภพของวิชาโหราศาสตร์ไทยเป็นการประยุกต์กันระหว่างโหราศาสตร์และก็ไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นครับขอเป็นตัวแทนชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะครับผมขอตั้งจิตอธิษฐานขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยเทพพรหมเทวดาขอบารมีครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมามีบารมีปู่ฤาษีทั้ง108ตนมีปู่ฤาษีพรหมนารอดปู่ฤาษีตาไฟเป็นประธานขอบารมีปู่พญาพิเภกโหราจารย์ช่วยเมตตามาประสิทธิวิชาเปิดเผยความลับดวงการงานการเงินดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงของวันที่ 16 มิถุนายนไปจนถึง 30 มิถุนายนนี้ให้ถูกต้องแม่นยำตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเถิด สหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิพุทธังบังเกิดเปิดโลกวีทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวีทูวิโสทายิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวีทูวิโสทายิขอครูบาอาจารย์เมตตาเปิดเผยความลับดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุเอาแล้วนะครับวันนี้วันที่ผมเปิดไพ่ยิปซีนะตรงกับวันอังคารนะครับกำลังของดาวพระอังคารหรือกำลังของวันอังคารเนี่ยก็คือ8เดี๋ยวผมขอเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีเมษสับไพ่ก่อนทั้งหมด8ครั้งด้วยกันนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ1 2 3 4 5 5 6 7 8นะครับครบแล้ว8ครั้งด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดไพ่อีก1ครั้งเนาะ มาดูกันนะครับว่าในเดือนนี้นะครับจะมีเรื่องราวอะไรดีๆน่าสนใจกันบ้างนะครับครูบาอาจารย์ท่านจะเปิดเผยความลับอะไรให้เราได้รู้ได้ทราบผ่านไพ่ยิปซีสำรับนี้กันบ้างนะครับชาวลัคนาราศีเมษวันที่ 16 มิถุนายนถึง 31 มิถุนายนใบแรกนะครับเป็นตำแหน่งตนุตัวตนตำแหน่งจิตใจสภาวะจิตใจ ขออภัยนะครับสภาวะจิตใจสิ่งที่นึกคิดนะครับต่อไปตำแหน่งกระดุมพระการเงินหลักนะครับสถานการณ์การเงินจะรวยไม่รวยเงินจะเข้าเยอะไหมต่อไปสหัชชะเพื่อนฝูงคนรอบตัวนะครับคนสนิทหรือว่าการเข้าสังคมนะครับหุ้นส่วนทำงานตั้งแต่3คนขึ้นไปนะครับต่อไปเรือนภพพันธุครับอันนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่าเรานะครับคอยสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวกับญาติพี่น้องก็ได้นะครับต่อไปนะครับเป็นเรือนภพปุตตะอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับต่อไปเรือนภพอริอันนี้เป็นเรื่องของอุปสรรคปัญหาสิ่งที่คอยขัดขวางศัตรูคู่แข่งครับต่อไปเรือนภพปัตตนินะครับเกี่ยวกับหุ้นส่วนชีวิตก็คือคู่ครองคนรักนะครับต่อไปเรือนภพมรณะครับสิ่งที่สูญเสียผัดพรากจากไปนะครับความเจ็บป่วยด้วยนะครับหรือเกี่ยวกับงานต่างประเทศแดนไกลการเดินทางไกลก็ได้ต่อไปสุภะคือความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับต่อไปเป็นเรือนภพกัมมะกัมมะคือสถานการณ์ด้านการงานนะครับต่อไปเรือนภพลาภะอันนี้จะเป็นโชคลาภนะครับลาภลอยเงินพิเศษนะครับอยู่นอกเหนือจากรายได้เงินประจำสุดท้ายเป็นเรือนภพวินาศนะครับสิ่งที่สูญเสียพลัดพรากจากไปจะรุนแรงมากกว่าความเป็นมรณะนะครับหรือเกี่ยวกับงานเบื้องหลังด้วยนะบางทีนะครับ ครบแล้วนะ12ใบ12เรื่องราวนะครับอย่างที่บอกว่าผมอ้างอิงตามเรือนภพของวิชาโหราศาสตร์ไทยเป็นการประยุกต์กันระหว่างวิชาไพ่ยิปซีแล้วก็โหราศาสตร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะมีแทรกโหราศาสตร์ให้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าจะยึดไพ่ยิปซีเป็นหลักนะครับ ใบที่1ครับตำแหน่งตนุตัวตนสถานการณ์ภายในจิตใจช่วงนี้นะครับ นะครับถือว่าสถานการณ์ช่วงนี้ค่อนข้างดีนะครับจิตใจเริ่มมั่นคงนะครับเริ่มมีความหนักแน่นนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลนะครับความดีความสำเร็จต่างๆกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาสังเกตงูกินหางคืออะไรคือความอุดมสมบูรณ์ในช่องนี้ก็จะมีนะครับธาตุทั้ง4นะครับดินน้ำไฟลมนะครับครบถ้วนไม่ถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับชะตาชีวิตเดือนนี้นะครับก็ถือว่าไพ่ตัวตนกลับมาเริ่มจะมั่นคงนะครับหนักแน่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของโหราศาสตร์ตอนนี้ดาวพระอังคารออกจากเรือนวินาศมาทับตัวเสวยตำแหน่งเกษตรแล้วเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษนะครับไพ่ตัวตนค่อนข้างดีนะครับเหมือนจะมีความสำเร็จอะไรบางอย่างเข้ามาเดี๋ยวเรามาขยายเพิ่มเติมกันเป็นเรื่องอะไรนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของกระดุมพระสถานการณ์การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะการเงินจะดีไม่ดีนะครับเป็นไพ่สี่ไม้เท้าการเงินถือว่าดีเลยนะครับเนาะสี่ไม้เท้าคืออะไรไม้เท้าคืองานนะครับคือการเฉลิมฉลองความสำเร็จเห็นไหมนะครับเนี่ยเห็นไหมมีนกพิราบหมายถึงอิสระทางการเงินเพราะฉะนั้นเดือนนี้การเงินฐานะการเงินถือว่าดีนะครับใครรอคอยเงินก็เหมือนจะได้เงินนะครับมีเงินเข้ามามาจากไหนก็มาจากงานนี่แหละเห็นไหมไม้เท้าก็คืองานเห็นไหมมีเงินเข้ามาจากหลายด้านหลายทางด้วยนะครับถ้าในโหราศาสตร์ตอนนี้ก็ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงินโคจรไปอยู่เรือนสหัสชาไม่ถึงอะไรเพื่อนฝูงคนรอบตัวหรือการทำงานหลายอย่างหลายด้านนะครับเกี่ยวกับผู้คนอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับต่อไปเรือนสหัชชะนะครับหมายถึงเพื่อนฝูงคนรอบตัวกันบ้างนะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดือนนี้นะครับ ขึ้นมาถึง9ไม้เท้าเห็นไหมบอกแล้วเรื่องของเพื่อนบริวารดีเรื่องของเพื่อนดีเพื่อนร่วมงานดีนะครับ เก้าไม้เท้านะครับก็หมายถึงว่ามีงานนะครับมาจากเพื่อนนะครับเพื่อนจะคอยช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนอยู่นะครับเนาะเห็นไหมไม้อยู่ข้างหลังก็คืองานอยู่ข้างหลังก็รอท่านจะเข้ามานะครับข้างหน้าก็มีให้ต้องรับผิดชอบแต่ว่าสำคัญไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงว่า ต้องลงมือลงแรงนะต้องทำด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ออกแรงไม่ทำอะไรเลยบอกว่าดวงจะดีแล้วไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับสังเกตเห็นไหมไม้เท้าเนี่ยนะครับเริ่มมีเครือมีรากออกมาแล้วไม่ถึงอะไรบางทีชะล่าใจปล่อยไปนะครับรอแบบเป็นดินพอกหางหมูก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับดูเหมือนว่างานจะเข้ามาเยอะแต่ท่านเองก็ต้อง สร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจแน่นอนครับที่ผ่านมาเนี่ยดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษค่อนข้างลุ่มๆดอนๆในเรื่องของการงานพอสมควรแต่ว่า จากนี้ไปก็ดูเหมือน มันจะดีไปหน้าแล้วกันเนาะโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับที่ผ่านมาจริงๆถ้ามองในเรื่องงานก็ดีมาตลอดนะไม่ใช่ไม่ดีนะดีมาตลอดแต่ว่าเดือนนี้มันเหมือนจะมีงานเข้ามาเยอะแต่ก็ต้องพยายามรับผิดชอบทำให้มันเกิดขึ้นเป็นผลลัพธ์ให้ได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ไปขึ้นที่เรือนภพสหัสชาไม่ถึงเพื่อนนั่นเองนะครับก็จะมีเพื่อนดีกัลยาณมิตรที่ดีคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องงานนะครับการทำงานเป็นกลุ่มงานเป็นทีมจะดีต่อชาวลัคนาราศีเมษครับต่อไปเรือนภพพันธุอันนี้เป็นไพ่ผู้ใหญ่นะครับคนที่มีอายุมากกว่าเราหัวหน้าเจ้านายหรือเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวผู้ใหญ่ในครอบครัวเป็น The Moon The Moon คืออะไรคือความอะไรความเศร้าเห็นไหมพระจันทร์เศร้านะครับนะครับอยู่ท่ามกลางความโศกเศร้าเพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรนะครับถ้าในเรื่องของหลักการทำงานนะครับผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือสนับสนุนท่านไม่ค่อยได้นะครับผู้ใหญ่ให้โทษนะครับหรือว่าเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวช่วงนี้มีปัญหาทะเลาะกันหรือมีเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจกันมีเรื่องเครียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องญาติหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับที่อยู่อาศัยนะครับเกี่ยวกับอสังหาที่ดินญาติพี่น้องพวกนี้นะครับจะไม่ค่อยดีในช่วงของวันที่ 16 นะครับมิถุนายนไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่นะครับแต่เรื่องเพื่อนร่วมงานดีนะผู้ใหญ่อาจจะพึ่งพาอาศัยยังไม่ได้ช่วงนี้เขาอาจจะช่วยเหลือท่านไม่ได้ต่อไปเป็นเรื่องของบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับอาจจะเป็นบุตรเป็นลูกก็ได้นะครับ นะครับเป็นควีนถือถ้วยนะครับเดือนนี้ใครที่อยากจะมีบุตรมีลูกนะมีโอกาสตั้งท้องนะครับหรือมีโอกาสได้ข่าวดีได้ลูกสาวด้วยนะครับหรือถ้าเกิดในมุมของการทำงานนะครับท่านจะได้รับข่าวดีโชคดีจากบริวารที่เป็นสตรีเพศนะครับสตรีเพศจะดีนำความสำเร็จมาสู่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับซึ่งเห็นไหมเป็นราชินีเป็นควีนถือถ้วยถ้วยคืออะไรคือความสำเร็จความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องบริวารบริวารอะไรบริวารเพศหญิงสตรีเพศนั่นเองนะครับนะต่อไปเป็นเรือนภพอริอันนี้เป็นอุปสรรคปัญหาละเป็นศัตรูเป็นสิ่งที่ไม่ดีคอยขัดขวางชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้อริเป็นอะไรเป็นคิงถือเหรียญนะครับเนาะนะฮะคิงก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับเนาะเป็นบุรุษเพศนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องศัตรูกับด้านการเงินนะครับไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของพันธุไหมนะครับไม่แน่ใจว่าจะโยงกันได้ไหมเนาะนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับเกี่ยวกับผู้ใหญ่เนาะแล้วก็ นะครับหรือมาอีกในมุมหนึ่งก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะรถรามีการซ่อมแซมแต่หลักๆเลยถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยให้ระวังบุรุษเพศชายไม่ค่อยดีนะครับนะมีปัญหาทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์การเงินหรือเขาอาจจะมาขอยืมเงินหรือเขายืมเงินไปแล้วนะครับขอคืนทวงคืนก็ไม่ได้เนาะอาจจะเป็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับต่อไปเป็นเรือนภพปัตตานีอันนี้เป็นหุ้นส่วนชีวิตคนรักคู่ครองมาดูกันนะครับเกี่ยวกับไพ่ความรักความรักเป็นอย่างไรเป็นดังคิงถืออะไรถือไม้เท้านะครับอุ้ยดีนะไพ่ใบนี้นะครับเห็นมาไม่มากำลังพยศอยู่นะครับกำลังวิ่งกำลังห้าวเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไพ่ใบนี้หมายถึงอะไรถ้าเกิดคนโสดครับมีโอกาสดีในเรื่องความรักนะมีโอกาสโดนบุกในเรื่องความรักหรือท่านกำลังจะบุกเขาหรือเปล่าเนาะนะครับแต่ว่าถือไม้เท้าไม่ถึงการได้เริ่มต้นนะครับได้ความสำเร็จอะไรบางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นความรักนะครับคนโสดมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์เรื่องของความเรียกว่าการสละโสดละกันนะครับอาจจะเจอกันด้วยผ่านอะไรนะครับการเดินทางหรือการทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเพราะเป็นการขี่ม้าและถือไม้เท้าด้วยซึ่งถือว่าค่อนข้างดีในเรื่องของเกี่ยวกับด้านความรักนะครับเนาะโอเคความรักดีถ้าเกิดคนแต่งงานแล้วล่ะ คนแต่งงานแล้วก็ถือว่าความรักช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องงานจากเพศตรงข้ามจากคู่ครองการทำงานแบบมีหุ้นส่วนก็ดีจะได้เจอหุ้นส่วนคู่ครองคู่ partner ที่ดีด้วยในเดือนนี้นะครับนะต่อไปเป็นเรือนภพมรณะอันนี้คือมรณะคือหนึ่งแหละการเจ็บไข้ได้ป่วยการสูญเสียพลัดพรากนะครับหรือนะครับแต่ว่าการพลัดพรากเนี่ยมรณะไม่ถึงพลัดพรากเพื่อไปเริ่มต้นใหม่เหมือนกับคนเราตามความเชื่อใช่ไหมครับเสียชีวิตแล้วก็ไปเกิดใหม่ไม่ถึงว่าการเปลี่ยนแปลงนั่นเองเนาะนะครับถ้าแบบสรุปกันง่ายๆนะครับหรือในอีกมุมนึงก็คือเกี่ยวกับงานต่างประเทศการเดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ได้เนาะมันแปลได้หลายความหมายแต่เราก็ต้องมาดูหน้าไพ่ประกอบเป็นอะไรเป็น The Magician นะครับ Magician คืออะไรคือนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับคือทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้แต่ไปตกมรณะนะครับเป็นผู้ชายด้วยเพราะฉะนั้นนะครับระวังอย่างหนึ่งระวังการโดนหลอกโดนหักหลังนะจริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีแต่เขาไปขึ้นเรือนภพที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นนะครับการที่นะครับความสำเร็จเป็นไพ่ที่เห็นไหมนะครับทุกอย่างคือความสำเร็จสามารถเสกสรรปั้นแต่งทุกอย่างได้แต่ไปขึ้นอยู่ในเรือนภพแห่งการพลัดพรากเพราะฉะนั้นนะครับให้ระวังผู้ใหญ่เพศชายอย่างที่บอกเลยนะครับอย่าไว้ใจใครนะครับแล้วก็นะครับ เรื่องของญาติพี่น้องระวังสุขภาพนะครับเป็นบุรุษเพศเจ็บป่วยได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แต่ว่าไพ่ใบนี้จะเด่นเรื่องของการทำงานต่างประเทศงานออนไลน์จะดีนะครับถ้าเกิดทำงานประจำหรือทั่วไปไม่ค่อยดีนะครับนะเป็นผู้ใหญ่ให้ผู้ชายให้โทษแต่ถ้าเกิดเป็นงานออนไลน์งานต่างประเทศการเดินทางไปต่างประเทศอาจจะมีข่าวดีมีโชคดีนะครับจากบุรุษเพศท่านนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับต่อไปเป็นเรือนภพสุภาอันนี้เป็นเรือนภพแห่งความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับหรือหมายถึงชื่อเสียงท่านก็ได้นะมาดูกันเป็นอะไร เป็น The Death The Death คืออะไรนะครับ The Death คืออะไรครับ The Death ก็คือการสูญเสียเนาะนะครับเพราะฉะนั้นชื่อเสียงครับมีโอกาสโดนใส่ร้ายใส่ความนะครับความสำเร็จเนี่ยมีเข้ามาแต่อาจจะยากนะครับนะสิ่งคำว่าความสำเร็จเนี่ยมันแปลความหมายว่า อะไรก็ตามสิ่งที่ท่านมุ่งหวังตั้งใจอยากจะให้เป็นให้ไปมันอาจจะไม่เป็นดั่งใจซะทีเดียวนะครับแต่ว่าหลักๆเลยเรื่องชื่อเสียงไม่ค่อยดีมีคนจ้องจะใส่ร้ายใส่ความจ้องทำลายชื่อเสียงแล้วก็นะครับระวังเกี่ยวอย่างที่บอกว่านะครับไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะไหมเพราะมีม้าขึ้นอีกแล้วนะครับเนาะระวังเรื่องอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะ ต่อไปเรือนภพกัมมะกัมมะคืองานสถานการณ์การงานเป็นอย่างไรบ้างเนาะนะครับมาดูกันงานขึ้นมาถึง6ไม้เท้านะครับก็อย่างที่บอกเนาะว่าเห็นไหมไพ่การเงินก็ขึ้นนะครับมา4ไม้เท้าไพ่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมงานก็9ไม้เท้านะครับไพ่เกี่ยวกับเรื่องงานก็ขึ้นมาถึง6ไม้เท้าเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นหรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีงานเข้ามาให้ต้องทำรับผิดชอบเยอะนะครับไม่ต้องกลัวความเหน็ดเหนื่อยนะเดือนนี้เหนื่อยแน่นอนแต่เหนื่อยแล้วมันมีผลงานเหนื่อยแล้วมันดีนะครับมันนำมาซึ่งความรวยนะครับนำมาซึ่งเงินนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับงานดีแน่นอนใครตกงานสมัครใครที่ตกงานอยู่นะครับอยากจะสมัครงานหางานใหม่ได้งานแน่นอนนะครับนะเห็นไหมเห็นธงไหมนะครับพระอาทิตย์กำลังแผดเผามาถึงดวงจันทร์ละนะครับเพราะฉะนั้นหมายถึงความเหน็ดเหนื่อยนะครับการที่ท่านทำงานใหญ่มันก็ต้องแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่อันหนักอึ้งนั่นแหละเป็นเรื่องธรรมดาแต่เห็นไหมมีไม้เท้าประสานเป็นเกราะป้องกันแล้วก็มีโล่นะครับโล่เงินเนี่ยคอยป้องกันอยู่เพราะฉะนั้นนะครับอุปสรรคหรืออะไรก็ตามที่เขาจะเล่นงานท่านหรือนะครับที่จะทำกลั่นแกล้งท่านในเรื่องงานไม่ต้องกลัวครับท่านเรื่องงานเนี่ยดีไม่มีใครทำอะไรท่านได้เลยนะครับมีเกราะป้องกันเพราะฉะนั้นงานเดินหน้าดีมากนะครับเนาะความสำเร็จมีเข้ามาอยู่แล้วนะครับใครต้องการสมัครงานหางานใหม่มีงานเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับเอามาดูเรื่องของโชคลาภการเงินเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่เป็นอะไรเป็นอะไรเอ่ย7ไม้เท้าเอ้าเห็นไหมมีแต่ไม้เท้าขึ้นมาดีไม้เท้าคืองานเห็นไหมเป็นสตรีเพศด้วยนะครับเหมือนจะมีโชคใหญ่นะใครที่ทำงานหลายอย่างหลายทางนะครับก็มีโอกาสจะได้รับโชคนะครับในเรื่องงานหรือมีหุ้นส่วนตั้งแต่3คนขึ้นไปก็ดีเหมือนกันเห็นไหมเพื่อนเนี่ยนะครับไพ่เพื่อนเนี่ยก็ดีเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ถือว่าโชคลาภมีเข้ามาจากสตรีเพศนะครับนะใส่ชุดดำด้วยนะครับประตูเปิดแล้วนะมีเงินเข้ามานะครับคนนี้นะครับดูทั่วไปเนี่ยอาจจะเป็นคนดูที่แบบ เห็นไหมหน้าดุไหมหน้าดุเนาะใส่ชุดขาวด้วยอาจจะเป็นคนที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะครับคนคนนี้เขาจะช่วยให้โชคท่านให้ท่านมีโชคแล้วกันนะครับเขาอาจจะไม่ได้ให้โชคท่านแต่เขาจะทำให้ท่านมีโชคนะครับต่อไปเรือนภพวินาศนะครับสิ่งที่สูญเสียพลัดพรากจากไปนะเป็นอะไรเอ่ยอันนี้คือจะเสียหายหนักมากนะจะรุนแรงกว่าความเป็นมรณะมรณะเนี่ยนะครับอาจจะสูญเสียแล้วก็อาจจะไปเริ่มต้นใหม่ได้แต่วินาศเนี่ยอาจจะสูญเสียมากกว่าละครับนะครับกว่าจะมาตั้งหลักใหม่ได้ก็อาจจะนานมาดูเป็นอะไรเป็น1ไม้เท้าอ้าวเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมอ่ะงานดีมากเลยนะไพ่งานก็ขึ้นมาเยอะแต่ทำไมถึงสูญเสียงาน นะครับ คือนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะท่านเลือกงานหรือเปล่ามีงานเข้ามาเยอะเนาะนะครับจับงานหลายอย่างทำไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญชาวลัคนาราศีเมษถ้าดูภาพรวมหนึ่งเหมือนท่านเนี่ยมีงานเข้ามาเยอะนะครับมีให้เลือกนะครับแต่การที่ท่านเลือกหรือมีงานเข้ามาเยอะหรือว่าการรอเวลาอะไรพวกนี้แหละมันจะทำให้ท่านมีโอกาสเสียงานได้นะครับเนาะงานหลุดมือได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะอันนี้ก็ระวังไว้นิดนึงแล้วก็ที่สำคัญวินาศอย่างที่บอกในตอนต้นก็คือหมายถึงอะไรหมายถึงเกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังการไม่เปิดเผยตัวตนเพราะฉะนั้น นะครับสิ่งที่สำคัญเหมือนปู่กำลังสื่ออีกอย่างหนึ่งว่านะครับพยายามนะเรื่องงานเด่นมากจริงนะครับแต่ว่าอย่าไปเปิดตัวอย่าไปนะครับเขาเรียกว่าอย่าไปกระโตกกระตากอะไรมากนักนะครับเดี๋ยวคนเขาอิจฉาหมั่นไส้เอาได้เพราะฉะนั้นอยู่เบื้องหลังเงียบๆนะครับฉลองความสำเร็จด้วยตนเองแบบเงียบๆไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปิดตัวอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันอลังการเพราะฉะนั้นแล้วนะครับดูเหมือนว่างานทุกอย่างค่อนข้างดีแต่ว่าเสริมมานิดนึงก็คืออาจจะแบบ ทำแบบลับๆจะดีกว่านะครับในเรื่องความสำเร็จนะเพราะมีคนเหมือนจ้องจะอิจฉาริษยากลั่นแกล้งท่านก็มีเหมือนกันนะครับแต่ศัตรูจริงๆก็ระวังเรื่องของบุรุษเพศชายระวังเรื่องปัญหาด้านผลประโยชน์ด้านการเงินเนาะใครมาขอยืมเงินช่วงนี้ปฏิเสธไปก่อนนะครับชาวลัคนาราศีเมษนะวันนี้ไพ่เงินเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับขึ้นที่เรือนอริอย่างเดียวเนาะนะเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องสถานการณ์การเงินผมก็มองว่าดีครับนะไม่ได้มีอะไรต้องกังวลถึงแม้ไพ่เงินไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าไพ่งานเนี่ยขึ้นเยอะก็อาจจะมาจากงานที่ทำนี่แหละนะครับยังไงก็ส่งกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านส่วนเรื่องความรักยิ่งเด่นเลยนะครับเนาะความรักคนโสดนะครับเดือนนี้ความรักกระชุ่มกระชวยมีคนเข้ามาด้วยนะครับนะความรักจะแบบเป็นไปแบบรวดเร็วด้วยนะครับเหมือนเป็นการเหมือนเติม เหมือนมันมีเชื้อไฟอยู่แล้วนะมันมีเชื้อแห่งความรักอยู่แล้วนะครับมันก็จะเติมมันก็จะกระชุ่มกระชวยมากขึ้นไปอีกเนาะยังไงก็ส่งกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะยังไงก่อนจากการขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ